แค่รั้วลวดหนามจะกลายเป็นชนวนสงครามได้จริงหรือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังทนทุกข์อยู่ในวัฏสงสารทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวจากนรกภูมิ สตูดิโอที่ร้อนระอุไปด้วยไฟแห่งกิเลสตัณหาของมวลมนุษย์ ดิฉันยมบาลี ศรีนรกานต์การ จะมาเล่าข่าวที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ให้ท่านฟังกัน เริ่มกันที่ข่าวใหญ่ร้อนๆ ที่เพิ่งปะทุขึ้นมาเมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชม เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมานี่เอง ฝ่ายกัมพูชา โดยภูมิภาคทหารที่ 5 ได้ออกเอกสารข่าวประชาสัมพันธ์เป็นภาษาอังกฤษ บอกกับชาวโลกว่า เฮ้ ทุกคน ไทยกับกัมพูชาตกลงกันได้แล้วนะ ว่าจะรื้อรั้วลวดหนาม ยางรถยนต์ และสิ่งกีดขวางอื่นๆ ตามแนวชายแดน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนให้กลับบ้านได้สะดวก โอ้โห ฟังดูดีใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าสันติภาพกำลังจะเบ่งบานที่ชายแดน แต่ช้าก่อนค่ะคุณผู้ชม ยังไม่ทันข้ามวัน วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม กองทัพภาคที่ 1 ของไทย ก็รีบออกมาแถลงการชี้แจงทันควันเลยว่า เดี๋ยวก่อน เรื่องนั้นน่ะ เป็นแค่คำกล่าวของฝ่ายกัมพูชาฝ่ายเดียวนะ ไม่ได้มีการตกลงหรือบันทึกไว้ในเอกสารข้อตกลงร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเลยแม้แต่น้อย อ้าว กลายเป็นหนังคนละม้วนไปซะแล้ว ทางการไทยบอกว่า แม่ทัพภาคที่ 1 ของเราได้ตอบกลับไปในที่ประชุมอย่างสุภาพแล้วว่า ประเด็นละเอียดอ่อนแบบนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่ทับซ้อนตาม MOU ปี 2544 ต้องให้คณะกรรมการระดับที่สูงขึ้นไป อย่าง GBC และ JBC เขาไปหารือกัน ไม่ใช่เรื่องที่จะมาตกลงกันง่ายๆ ในระดับภูมิภาค เห็นไหมคะคุณผู้ชม แค่รั้วลวดหนามกั้นแผ่นดินที่ต่างฝ่ายก็ยึดมั่นว่าเป็นของตน มันก็สามารถสร้างความร้าวฉาน ความหวาดระแวง และกลายเป็นประเด็นระดับชาติได้ในชั่วข้ามคืน แล้วคุณผู้ชมคิดว่าความขัดแย้งที่เกิดจากเส้นแบ่งสมมุติแบบนี้ มันมีอยู่แค่ที่ชายแดนไทย กัมพูชาเท่านั้นหรือ เปล่าเลยค่ะคุณผู้ชม ข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกซีกโลกหนึ่ง ที่แนวเส้นควบคุม หรือ Line of Control ในภูมิภาคแคชเมียร์ แนวรั้วลวดหนามที่นั่นไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของความขัดแย้ง แต่มันคือแนวรบที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดมานานกว่า 70 ปี ที่นั่นคือเส้นแบ่งระหว่างอินเดียและปากีสถาน สองชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่พร้อมจะประหัตประหารกันได้ทุกเมื่อ แนวรั้วที่ยาวกว่า 740 กิโลเมตรนี้ ถูกสร้างขึ้นหลังจากการแบ่งแยกประเทศในปี 1947 มันตัดผ่านหมู่บ้าน แบ่งแยกครอบครัว และกลายเป็นสมรภูมิที่สูงและหนาวเหน็บที่สุดในโลกอย่างธารน้ำแข็งซีอาเชน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทหารและพลเรือนล้มตายนับไม่ถ้วนจากการปะทะกันตามแนวรั้วนี้ แค่เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าดินแดนที่ภูเขาสูงเสียดฟ้านี้ เป็นของฉันไม่ใช่ของแก รัฐบาลทั้งสองฝ่ายทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อเสริมกำลังทหารและเทคโนโลยีตามแนวชายแดน แทนที่จะนำเงินไปพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ความหวาดระแวงที่เกิดจากรั้วลวดหนามเส้นนี้ มันได้กัดกินหัวใจของคนทั้งสองชาติ ให้เกลียดชังกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของเส้นแบ่งที่สร้างความตายและความทุกข์ทรมานนี้ คุณผู้ชมคิดว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่ ที่มีปืน มีระเบิดนิวเคลียร์เท่านั้นหรือ ไม่ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม ย้อนกาลเวลากลับไปกว่า 2,500 ปีก่อน ในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ ณริมฝั่งแม่น้ำโรหิณี ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างกรุงกบิลพัสของเหล่าศากยวงศ์และกรุงโกลิยวงศ์ซึ่งทั้งสองวงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพระญาติของพระพุทธองค์ทั้งฝ่ายพระบิดาและพระมารดา ปีนั้นเกิดภัยแล้งอย่างหนัก น้ำในแม่น้ำโรหิณีแห้งขอดลงจนเหลือเพียงน้อยนิด คนของทั้งสองเมืองที่ต้องใช้น้ำทำการเกษตร ต่างก็อยากจะทดน้ำที่เหลืออยู่เท่าที่นาของตนเอง ฝ่ายโกลิยะก็บอกว่า น้ำแค่นี้ไม่พอให้พวกเราทั้งสองฝ่ายหรอก ถ้าเราไม่ได้ไป พวกท่านก็คงไม่มีแรงที่จะถืออาวุธมาสู้กับพวกเรา ฝ่ายศากยะได้ยินก็เดือดดาลตอบโต้กลับไปอย่างเผ็ดร้อนว่า พวกเจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ อย่ามาดูถูกกันนะ จากการทะเลาะกันของชาวนา ก็ลุกลามไปถึงอมาตย์และบานปลายไปจนถึงพระราชาของทั้งสองนคร กองทัพมหึมาของสองพระนคร เคลื่อนพลมาประจันหน้ากันที่ริมฝั่งแม่น้ำโรหิณี พร้อมจะสังหารญาติพี่น้องของตนเอง เพียงเพื่อแย่งชิงสายน้ำที่กำลังจะเหือดแห้ง ในขณะที่สงครามกำลังจะระเบิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงเห็นเหตุการณ์ด้วยพระญาณจึงเสด็จมาประทับยืนอยู่กลางกองทัพทั้งสอง แล้วตรัสถามด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวานว่า มหาบพิตรทั้งหลาย ท่านจะประหัตประหารกันด้วยเหตุอันใด เมื่อทรงทราบว่าต้นเหตุมาจากน้ำ พระองค์จึงตรัสถามต่อไปว่า ระหว่างน้ำเพียงเล็กน้อยกับเลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์คตยวงศ์สิ่งใดมีค่ามากกว่ากัน คำถามนั้นเองได้หยุดทุกสิ่งไว้ จากรั้วลวดหนามที่สระแก้ว สู่แนวรบที่แคชเมียร์ ย้อนไปถึงสงครามแย่งน้ำที่แม่น้ำโรหิณี ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่า ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปเพียงใด แต่ต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มันคือกิเลสในใจมนุษย์ คือความโลภที่อยากได้ใคร่มีในสิ่งที่ตนไม่มี คือความตัณหาความทะยานอยากที่จะครอบครอง ดินแดน ทรัพยากร และอำนาจ คือราคะและโทสะที่ผูกติดอยู่กับคำว่าตัวกู ของกู ดินแดนของกู ชาติของกู เพราะความคิดเช่นนี้เองที่ทำให้มนุษย์ก่อกรรมทำเข็ญ สร้างความขัดแย้งไม่รู้จบสิ้น พอตายไปจากชาตินี้ก็ต้องเวียนว่ายกลับมาเกิดใหม่เพื่อชดใช้กรรมเก่า และสร้างกรรมใหม่วนเวียนอยู่ในนรกภูมิที่เรียกว่า สังสารวัฏแห่งนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้ คือการปล่อยวาง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในชาติพันธุ์ ในแผ่นดินที่ล้วนแต่เป็นของชั่วคราว เพื่อค้นพบความสงบสุขอันเป็นนิรันดร์ แล้วคืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลงไป ลองถามใจตัวเองดูสิคะว่า รั้วลวดหนามที่มองไม่เห็น ที่คุณสร้างขึ้นในใจเพื่อกันคนอื่นออกจากชีวิตคุณนั้น มันกำลังปกป้องคุณ หรือกำลังกักขังคุณไว้ในนรกที่คุณสร้างขึ้นมาเองกันแน่ สวัสดีค่ะ